แต่อย่าเนาะ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ ท้ายเดี๋ยวจะกินข้าวซื้อลาบเนื้อมาสู่นางหล้ากิน มามา ซุปมะเขือมื้อเช้านี่แหละ เอามามันเหลือหลาย นี่ก็ ต้มแซ่บ มากินนำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้
กินชมแล้วกินข้าวพี่น้องเอ้ย
อ กินลาบได้บาทนี่
มะเขือ
สมมากินข้าวหิวข้าวเลยแม่มอน
แซ่บ ก็บ่ได้กินดนเลยเด้อซุปมะเขือ ใส่เห็ดบดพี่น้องเอ้ย
เที่ยงเลยหิวข้าว เอามาใกล้ทางนี้ก็ได้
แซ่บคือจะว่าอยู่
แซ่บ
ดูจะโดดเลยพี่น้องเอ้ย
ของมักนางหล้าทำอันนี้นะ
อาหารบ้านเฮา
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาลาบเนื้อก็หลายหลาย ขายถืกแล้วในบ้านแม่มอนนะ 30,000 กีบ 60 บาทพี่น้อง แซ่บ ให้น้ำต้มพร้อม เซโนนี่ 50 ซ้ำนี่ ตลาดนะ ห้างขายลาบตลาด 50 ซ้ำนี่ บ้านทำยังขายถืก
เฮาคิดว่าจะสิเฮ็ดข้าวปุ้นนี่แหละ
มื้อหน้าก่อนยังเฮ็ดข้าวปุ้น ขึ้นไปพุ่นเด้อ ได้กินอยู่พุ่นเด้อ
ของก้ามื้อใดจะเฮ็ดข้าวปุ้นน่ะนะ ก้าว่าเรา เฮาเตรียมเครื่องมาให้ลาแล้วเรียบร้อยแล้ว ก้าว่าเรายืนบ่หึงอะนะ เรายืนหึงบ่ได้
ยืนหยังหึง
ขาเจ้าเราไม่ค่อยอยู่แม่ มันบวม แล้วก็เจ็บหัวเข่า
เฮ็ดอิหยังจะยืนหึง
อ้าว นี่ตามข้าวปุ้นอยู่แล้ว
บ่ได้ดนดอกน้อย
บ่หึง น้ำข้าวปุ้นมันสิยากหยังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น ขอแต่ต้มปลาแล้ว ต้มปลาแล้วก็เฮ็ดเลยแล้ว ขัวน้ำหนาเลยแล้ว มื้ออื่น
นี่นะ จักโมง มัน 10 โมงบ่
จะพานอนโมง ยังว่าบ่ได้ เออ
มัน 10 โมง
มา มา ก็นั่น
นอนตื่นสวย 10 โมง เราไปตลาดมา
มาเลย
อาบน้ำมันยังแล้ว 7-8 โมงอะ
จากนั้นเมือนอนพุ้นบ่ เมือนอนพุ้นบ่
หลับเช้า
บ่ฮู้แล้ว คือนอนเลย ห้องว่างมีเลย ห้องข่อยเด้
ไปหลับเช้า เออ ตะมนฮะ
เออ นอนพุ้นแล้ว บ่พี่มันบ่มีแอร์ นอนเฮือนนางอ้นพุ้นละ นอนห้องข่อยนอนเลย เปิดแอร์นอน ประตูก็เรียบร้อยดิ แปลงเรียบร้อยก็อัดแจบเลย
มันก็สิแง่มาเนาะเดือนมาเดือนสมมุติว่า
มันต่อบัด แล้วกินเป็ดธนาครัวเป็ดขาแล้ว
บ่
เป็นเป็ดอ่อนน้อยเป็ดอ่อนน้อยหลาย
แม่ จะได้เด้เนาะ มันญาติขอชื่อมันแต่ละกูผมเลี้ยงสิน้องนี่
มีน้องอย่างแขกเรื่องเป็ด
แม่เนาะ หนึ่งเป็ด แล้วมันมากำจัด
เดี๋ยวสิปันน้ำมันมาถิ่มไว้อยู่นี่เด้อ
เอาตัวผู้ตัวแม่มัน
คอยซื้อ พอปันน้ำมัน มาปล่อยสิ ยังไว้กินอยู่เลย
มากำจัดปิ้งนี่น้องนี่
เป็ดมันหลาย ปิ้งกินเป็ดบ่
อาหารมันกินจะมาเป็นกี่เดือน
เป็ดกินปีง
ปิ้งกินเป็ดบ่ ก็ว่าเป็ดกินปิงบ่นะแบบปิ้งกินเป็ดบ่ว่า
อันนี้สิบ่ปัน ไปอยู่ละแค่อีกแล้ว อันน่ะนี่ผมมันน่ะ คันว่าได้หนีบผมแล้ว อันไผ่นี่มันกินผมได้เพิ่นว่าได้ บ่ได้เว้าได้ว่าอันหนีบผมมันกินไผ่นะแม่ หนีบผมนี่ไผ่มันอันนั้น <laughs> หนีบผมนี่มันกินไผ่ได้เพิ่นว่า ไผ่กินผมเพิ่นว่า นั่งฟังเหิงเติบเฮากะจึงคิดหัวเฮ้อขึ้นเราหัวก็ได้เราคิดตัวเราเว้าผิด
คือข้าวปุ้นจะ2 โลก็พอ ถือไรกินบ่เบิด ถือปลานิ่นโลหนึ่งมาเห็ดน้ำ เจ้าก็บอกผัวเจ้าเลยล่ะ ไปขึ้นไปกินข้าวปุ้นอีแม่เห็ดข้าวปุ้น เดี๋ยวก็ซื้อลงมามันกินอยู่พี่
มักให้ได้กับบุญนะ
ซื้อมามันกินแน่
เอาสู่เพิ่นฟังคุณ
แล้วเอาโทรศัพท์หน่อยไว้ให้ โทรอย่าไปเสียของข่อยนะเบอร์สำคัญอยู่ในหันหมด
เบอร์ก็นั่งกินตัดแล้วของมันเติมเปิดไม่ได้
อย่าแป๊บโทษที่จะซื้อลงน้ำ ก็ใส่มาเท่าปีไปเลยเพ่แล้ว ก็จะให้เจะใส่เครื่องน้อยคน มือถือค่ะ มันต้องโทรหากันง่าย
นั้น
นี่ติดต่อกันก็บ่ได้บ่มีโทรศัพท์
ใครจะมาอยู่แต่นา
จักเฮ็ดหยัง
ตัวใหญ่หัวใหญ่ได้ตัว
ทำแข็งก็เปื่อยไม่ไปซักไปใส่กระซิ
นี่คือติ๊กหน่อยแล้ว
ใส่กระติกหน่อยแล้ว
นี่คือนำเลย
เทหมดละ
เออ
อ่ะมันกินน้ำส้มด้วยจ้ะ
น้องร้อยคือร้อย
คือจะรับส้มแล้วแม่
น้ำส้มไม่น้ำก้อนขึ้นไหม อันนี้สิเป็นได้ใบ
นี่ยัง
กินบ่มาเนี่ยมันบูด
อุ่นไหม
มันค่อยอุ่น
อุ่นเนี่ย
อุ่นแม่นบัดก่อนที่กินตอนแรกอุ่นอีก
อุ่นนะอุ่นนะบ้าเลย
กินหมดแล้ว อุ่นแล้วก็
แล้วสิเป็นไห้บ่นางแม่นต้นมะยมมันนะกะ เคลียร์จะไข่เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่
ไม่ใช่
ต้นมะยมนะ
มันไข่ใช่
ไม่ใช่ต้นมะยมเหมือน
ไข่ต้นมะยม
อันนี้นั่งเนี่ย เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เป็นกระเคลียร์ขึ้นกระเคลียร์แม่เอ้ย แต่มันเคลียร์ยังเคลียร์ไข่นะ
ไก่เลี้ยงลูกบ่เป็นได้แบบนั้นนะ
มันเป็นอันนั้นนะวะ
ไก่ไปเคลียร์ไข่ตัวเอง
อีแม่นึงหันไข่มึงในก้อนนี่ผัดไปชับไข่อันกินเบิด
โอ้ยขากินไปเด้อแบบนั้นฮะ
ขาก็แล้ว
ไก่ควงอ่ะ ฉันมาไข่มาไปซับลูกตัวเอง
ว่ะ ค่ะ
บ่ต้องเลี้ยงมันแบบนั้นนะ อันนี้คือการละเขียน
ตะแลนี่นะ ได้ลูกได้10 โตก็คืออยู่10 โต
นะไก่คอยดิ7 ตัวออกมา7 ตัว15 หน่วยก็15 ตัวโลดได้ไก่คอยได้แม่นะ
แล้วเป็นไงเราเลี้ยงไก่บ่ได้เลยนะ
ไว้เฮือนนางอ้นนะ มันหักษาลูกมันคือหยังเลย
ก็มือนี่แม่ดำ มันหยัดแล้วกินลูกมันพาลูกไปอยู่นี่ ไปที่ไหน
อืม
เออ
คือเปียงมนต์เด้อ
อืม
คือเปียงมนต์ได้
มาตื่นก็ได้แป้งนัวพอแล้วไปไป กุ๊บเลย อ่า บริยานกับคน
ยังเหลือสี่แม่ยังไก่ผู้ซอง ยัง เหลือ จักโต เสียไปหาหกโต เขากินกันยิงเอากระเว้นนั่นแหละ
ทางเวรคนยังกิน นี่ป่า
มันตะแหล่นี่ค่ะมัน
นอนแล้ว แบบกินน้ำดิกินน้ำแม่นะ
มันน้ำมัน
โอ้ละ
ได้แล้วค่ะ
กินน้ำก่อน เย็นเย็นหนังนะผมมาคามนี่พี่น้องเออมีแห้งมีแห้งเย็นน้ำตัวนี้
โอ้โห
ละลายคือว่า
เย็นนี่
อันน้ำส้มและเทใช่ดิ เย็นน้ำออกแล้วน้ำส้มเทใส่แม่ เออก็ได้กินเลยดิน้ำส้มเย็น
เขานะ เขาก็งามงามเป็นเม็ดใสๆเนาะ เม็ดคักอะไร
ที่เขา นางๆมันมี
นะคลิปนี้กับแม่มอน ลาก็เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ บาย
บายพี่น้อง